หลังจากขึ้นมาแล้วก็เราก็จะลงไปดูซิว่ามันจะชันขนาดไหน สำหรับทางขึ้นทางลง ยอดเขาสารพัดดีนะครับ ตอนนี้เราจะลงที่เกียร์หนึ่งสำหรับเกียร์กระปุกนะครับ ก็ถ้าเกียร์สองเกียร์สองก็ได้แต่เราจะใช้เบรกเยอะหน่อย ถ้าเกียร์สามนี่ใช้เบรกเยอะเลยครับ เพราะว่าเขาค่อนข้างชัน ดูได้เลยนะครับว่ามันชันขนาดไหน สำหรับใครอยากจะมาประลอง ความกล้าหรือประลองรถก่อนเชิญได้เลย ขึ้นมาแล้วก็ได้ทั้ง ทั้งความสุขทางธรรมและก็ความสุขทางใจ แล้วก็ได้ตื่นเต้นด้วยนะครับ อันนี้ก็จะค่อยๆลงเรื่อยๆ เหมือนกับขึ้นเขาทางภาคเหนือเลยนะครับตรงนี้ อ่าส่วนส่วนตรงนี้มันเป็นที่ราบเราก็ใช้เกียร์สามได้ แต่เราจะไม่ลงเกียร์สี่นะเพราะว่า บทมันจะชันเขาชันลงทันที ก็ใช้ความเร็วอยู่ประมาณ ไม่เกินหกสิบนะครับ ข้างขวามือนี่ก็คือเหวเลยนะครับแบบเหวจริงๆมองมองลงก็จนใจ ใจหายวับเลยนะไม่กล้ามองไม่กล้ามองขวานะ สูงจริงๆ นี่เราต้องเข้าเกียร์สองไว้นะครับเพราะว่าทางตรงนี้มันจะค่อนข้างชัน แล้วก็หักศอก ทางชันและหักศอกนะครับตรงนี้ เห็นชัดๆเลยครับพอลงมาแล้วก็หักศอกเลย ต้นไม้ก็แห้งตายกันหมดเพราะว่ามันแล้ง ไอ้พวก ต้นติ้วแดงนะครับเนี่ยติ้วแดงนี่ยืนต้นตายเลย เพราะข้างล่างมันก็มีแต่หินก้อนใหญ่ๆ อ่า นี่ต้นมะขาม ต้นมะกอกอย่างนี้อยู่อยู่ทนมะกอกนี่ อันนี้ขนาดเราลงเกียร์สองแล้วนะครับเราต้องใช้เบรกช่วยเป็นครั้งเป็นคราว อันนี้เป็นรูปตัว S Double S นะครับ S บิดบิด ทำให้ขับยากอยู่ อย่างนี้ก็ตัว S บิดอีกหนึ่ง S แล้วก็บิดลงอีกนะครับตัวนี้ก็ S เหมือนกัน นี่ S S บิดจริงๆตรงนี้ ระยะทางขึ้นเขาก็น่าจะประมาณหนึ่งกิโล กว่าๆนิดนึง ก็สามารถจะ มาวัดความกล้าได้เลยนะสำหรับคน ชอบเสี่ยง แต่มอเตอร์ไซค์ไม่ขึ้นมานะครับเพราะว่าเสียงมันรบกวน ขึ้นได้แต่รถรถกระบะรถส่วนตัว รถเก๋งอะไรเงี้ยนะครับขึ้นได้รถ จักรยานนี่ให้ขึ้นได้หรือเปล่าไม่แน่ใจจักรยานน่าจะขึ้นได้อยู่ เห็นเขามาปั่นขึ้นปั่นลงกันอยู่ พวกสโมสรหรือชมรม ปั่นจักรยานหันคานะครับมามาปั่นที่นี่เรื่อย ตอนนี้เราลงมาข้างล่างเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ ฝากเพื่อนๆไว้นะครับเผื่อว่ามาอยู่แถวนี้ อยากจะมาเที่ยวเอ๊ะจะไปไหนดีเนาะก็เรียนเชิญที่วัดเขาได้เลย วัดไกลกังวลเขาสารพัดดีศรีเจริญธรรม ตั้งอยู่ที่ตำบลบ้านเชี่ยง อำเภอหันคาจังหวัดชัยนาท ตามทางก็จะมีนกยุงนก นกยุงเผือกก็มี ขนมันเพิ่งสลัดออกไปนะไม่จะไม่สวยช่วงนี้ แล้วก็จะมีกวาง กวางดาว กวางดาวกระจง กวาง เลี้ยงผาก็มี แต่กวางดาวมันจะเยอะ ซ้ายมือก็จะเป็นบ่อ บ่อน้ำหน้าวัดนะครับเป็นปลาบึกนี่เยอะ เดินเดินมาตามหลังกันนะนกยุง ชอบเที่ยวนอกวัดในนกยุง มีปีกจะไม่ค่อยบิดหรอกนกยุง อันนี้ตัวเมียทั้งนั้นเลย อ่ากำลังอาบแดดอยู่หน้าวัดมันก็มี เนี่ย ทางอับแดด โอ้โหอะไรนี่อะไรนี่ มีไก่แจ้ก็มีเยอะแยะแต่ก่อนอยู่ซ้ายมือหมูป่าเยอะมาก แต่คนเอาไปกินกันหมด น่าสงสารมันเลย นะครับ คลิปนี้ก็จบแค่นี้นะครับ